จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสามน้อยถึงน้อยพิเศษน้อยปกติ และก็น้อย วี ไอ พี จ้า แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเรากลับมาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เราให้ไป วันที่ ยี่สิบสาม มีนาเนาะจ้ะว่าผลทั้งสามน้อยออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจากของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไป ฟันแปดวิ่งรูดเก้ากับแปดผลที่ออกมาบนออกเจ็ดเก้าหก ล่างออกเก้าศูนย์จ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัว วิ่งรูดเก้าเนาะจ้ะก็ออกเก้าหกกลับมาตรงกับตัวที่ให้ไปเป็นตัวรองเจาะสองตัวก็เข้ากันไปเก้าหกกันตรงๆเนาะจ้ะเนาะ ก็แตกบนกันไป สำหรับล่างก็เข้าเป็นตัววิ่งรูดเก้าคือกันเนาะจ้ะเนาะก็ออกเก้าศูนย์เป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องส้น ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษเท่ากับเขาทั้งบนทั้งล่างกับเบิ้งผลน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อได้นะจ๊ะสำหรับผลน้อยปกติ ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จะ จ้ะสำหรับผลน้อยปกติเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ให้ไปฟันเจ วิ่งรูดแปดกับเจ็ดผลที่ออกมาบนออกศูนย์เจ็ดสี่เนาะจ้ะเนาะ ล่างออกแปดหกเนาะจ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเจ็ดก็ออกเจ็ดสี่ล่างก็เข้าเป็นตัววิ่งรูดแปดก็ออกหกแปดเนาะจ้ะ แล้วก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปเป็นตัวร่องจอสองตัวแปดหกหกแปดก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติกับเขาทั้งบนทั้งล่างคือกันเนาะจ้ะ กระเบื้องผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้าผลที่ออกมาบนออกเจ็ดหกหนึ่งล่างออกหกศูนย์จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดศูนย์ก็ออกหกศูนย์กลับมาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวร่องเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็ให้ศูนย์หกหกศูนย์เฮาก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี กับเขาล่างกันไป กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วกลับไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบสี่มีนาเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบสี่มีนาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสามน้อยคือเก่า ทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสอง วิ่งรูดก็ให้สามกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับน้อยพิเศษกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่นหนึ่งกับเด่นสองไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่งไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี เนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสอง วิ่งรูดก็ให้สามกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบสี่มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติและก็น้อย วี ไอ พี จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า